Power Zoom Lens Function Setting จะมีในกล้องที่รองรับกับเลนส์แบบ Power Zoom ซึ่งจะมีปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานด้วย เราสามารถเข้าไปตั้งการทำงานได้ที่เมนู Setup Button Dial Setting Power Zoom Lens Function Setting จะสามารถตั้งได้ สาม จุดตามเลนส์ที่ใช้งานนะครับ ก็คือปุ่ม Z F หรือ Zoom Focus ปุ่ม L F N หนึ่ง ปุ่ม L F N สอง โดยจะมีให้เลือกถึง แปดสิบ ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ส่วนค่าจากโรงงานเนี่ยจะตั้งให้ทำหน้าที่เปลี่ยนทางยาวโฟกัสของเลนส์